สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่น Free Fire นะครับผมหลังจากที่ผมไม่ได้เล่น สองถึงสาม วันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคนละ ไอ ดี กันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี หลักนะครับ <coughs> อาร์ก็จะลงสับคลิปไปกับ Free Fire นะครับผม <coughs> บอกตรงว่าผมไม่ได้เล่นโคตรนานนะครับ ก็อาจจะไม่มีเสียงเกมนะครับผม <coughs> อาจจะไม่มีเสียงเกมนะครับเพราะว่ามันอัดแล้วมันไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับ มันพากในเกมก็พากไม่ได้นะครับผม มันอัดคลิปแล้วมันไม่ได้ยินเสียงนะครับ อันนี้เหมือนมีตัวเปิดจุดนะครับผมฝั่งนู้น ก็ดาวตัวหนึ่งของผม ตัวฟรีครับเพราะว่าเขายืนนิ่ง ดูการคำนวณระเบิดผมไหมครับ เรียบร้อยผมโดนตีเหมือนจะตกไปตัวหนึ่งนะครับผม แต่ว่าลากไม่ขึ้นเลยนะครับผม ก็อัดตัวไปเลยนะครับ อันนี้ว่าจะวิ่งมาลาดนะผม แต่ว่าลาดไม่ทัน โอ้เกือบตายนะครับ มาดูตาต่อไปนะครับผม ตานี้ผมก็จะเล่นเป็น ยู เอ็ม พี นะครับ <coughs> ตอนนี้แคนก็รับคนอยู่นะครับผม ใครที่อยากเข้าแคนก็ทักมาได้นะครับ แคนก็รับคนเข้าเรื่อยๆอยู่นะครับผม <coughs> ว่างเยอะมากนะครับ เหมือนมันจะมาเก็บ airdrop นะครับผม <coughs> มันก็เปิดจุดอีกแล้วนะครับ นั่งจะทำให้ลดจุดได้นะครับผม แล้วก็มีหลังเข้านะครับ แล้วก็ลากไม่โดนเหมือนเดิมครับผม ลากอะไรไม่รู้นะครับผม อันนี้ก็ดาวหนึ่งครับผม <coughs> อันนี้ก็ดาวหนึ่งนะครับผม แต่ว่ากดไอบอลไม่ติด กดย้ำไปสองสามรอบนะผมมันกดไม่ติด เหมือนมันจะมาชุบเพื่อนเลยนะครับ ก็ชนะครับผมเกมนี้ อย่างที่บอกครับ ใครที่อยากเล่นด้วยนะครับผมก็เขียน ยู ดี ไว้นะครับ เดี๋ยวแอดไป อาจจะมาเล่นรหัสนี้ให้มันขึ้นแดงก่อนนะครับผม ค่อยสลับไปเล่นอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับ เหมือนมันจะอยู่ข้างหน้าเลยนะครับผม แต่ไม่รู้กี่ตัว มันก็เปิดจุดอีกแล้วนะครับผม นั่งก็จะลบจุดออกได้นะครับ อันนี้ก็เก็บมาทำไมไม่รู้นะผมเล่นไม่เป็น ยิงไม่โดนเหมือนเดิมผม แล้วก็จะตายแล้วนะครับ คราวนี้ก็ดึงเพื่อนทันนะครับผม ว่าจะยิงมันก็ตายไปแล้วนะครับ ไม่ทันนะครับ เหมือนข้างหน้าจะเยอะอยู่นะครับผมทั้งสามตัว ก็ดาวตัวนี้ผมก็ตั้งไอวอลไม่ติดเหมือนเดิม อันนี้งงอยู่นะผมว่าอยู่ตรงไหนนะครับ เหมือนหลังจะยิงมานะครับ ไอวอลก็ตั้งไม่ติดแล้วนะครับผม ก็ดาวแล้วนะครับ <coughs> อันนี้ไม่น่าจะชุบทันนะผม เพราะหมอกมาใกล้มากนะครับ <coughs> ชุบทันแต่เพื่อนตายหมอกนะครับผม ก็จบเกมที่สามไปนะผม มาดูตาสุดท้ายนะครับ ก็เล่นเหมือนเดิมผม เอ ดับเบิลยู กับ ยู เอ็ม พี เหมือนว่ามันจะมายิงนะครับผม เมื่อกี้เหมือนเห็นตัวอยู่นะครับ เหมือนหัวมันจะโผล่นะครับผม ก็ดาวไปตัวหนึ่งนะครับผม แต่ว่ามันมีเพื่อนนะครับ มันซ้ำไม่ได้ ก็ดาวไปอีกตัวหนึ่งนะครับผม แต่ว่าซ้ำไม่ได้เหมือนเดิมนะครับผม เพราะว่าไม่ได้เอาราฟาเอลมานะครับ <coughs> ถ้าเอาราฟาเอลมาน่าจะตายสองนะครับผม เพราะว่ามันยังดึงกันไม่เสร็จเลยนะครับ อันนี้ก็ปาระเบิดอะไรก็ไม่รู้นะครับผม ปาไปก่อนนะครับ ก็เจอตัวหนึ่งครับผมก็ดาว แล้วก็วิ่งมาเจออีกตัวหนึ่งนะครับ ยิงโดนเม็ดหนึ่งแล้วก็ ตายหมดแล้วครับ <coughs> ใครที่อยากเข้าแคร์นะครับผม ก็เขียน ยู ไอ ดี ไว้นะครับ เดี๋ยวแอดไปนะครับ ส่วนใครที่แบบอยากมีเพื่อนในเกมก็เขียน ยู ไอ ดี ไว้ครับ เดี๋ยวแอดไป